สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีกุม ขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีกุมซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะครับซึ่งเป็นการอ่านดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับพลังดวงตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นที่อ่านออกมานะครับก็ขอให้นำมาซึ่งความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับชาวราศีกุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งวางไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกุมนะครับช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะครับพลังดวงของท่านจะเป็นแนวทางใดนะครับตั้งจิตอธิษฐาน ขอพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้สื่อพลังดวงผ่านหน้าต่างไพ่ยิปซี ให้พอได้เปิดอ่านรู้แนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีกุมที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้น ด้วยเถิด ขอพลัง ไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนให้กับผู้ที่เป็นชาว ราศีกุม ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ขอพลังไพ่ใบแรก 8 ถ้วยนะครับ บ่งบอกถึงสภาวะการก้าวไปสู่ดินแดนของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้น กว่าเดิมนะครับไม่ว่าท่านจะ มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับก็จะก้าวไปสู่ดินแดนที่ความเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหรือท่านที่เกิดอยู่ในสภาวะที่ไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ก่อนหน้านี้นะครับท่านก็จะก้าวออกจากสภาวะนั้นแล้วก็ไปสู่ดินแดนของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองที่จะนำมาสร้าง ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูให้กับ ชาวราศีกุมต่อไปนั่นเองนะครับไพ่เดทนะครับก็มาบ่งบอกถึงสภาวะของการจบอะไรต่างๆลงนะครับอะไรที่เป็นสิ่งแย่ๆสิ่งที่ไม่ดี ต่างๆนะครับจะมีการจบสิ้นลงแล้วก็มาเกิดใหม่กับสิ่งที่ดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับผลประโยชน์ดึงดูดเงินเข้ามาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์ต่อไปกับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับเราเรียกว่าพลิกชะตา นะครับแต่อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์อะไรต่างๆก็จะทำให้ท่านสู่เส้นทางของการ รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับหรือแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่จะรับการเติมเต็มนะครับนี่เป็นไพ่ของชาวราศีกุมเองด้วยนะครับที่ขึ้นมาในเรือนของ ศาสตร์ชะนะครับที่สังคมนะครับมาช่วยเติมเต็มนะครับเรียกว่าพลัง เศรษฐกิจต่างสังคมสิ่งดีๆต่างสังคมนั้นจะเข้ามาเติมเต็มมาเสริมพลังนะครับให้กับชาวราศีกุมสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับได้รับชื่อเสียงได้รับเกียรติยศได้รับการสนับสนุนส่งเสริมในทิศทางที่ดีได้รับการเติมเต็มถ้าก่อนหน้านี้นะครับท่านที่เจอกับสภาวะอะไรก็ตามไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็มไม่สมหวังสมปรารถนานะครับสังคมก็จะมาช่วยเยียวยานะครับเศรษฐกิจในต่างโลกในต่างสังคมนั้นจะมาสร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูให้กับชาวราศีกุมสมหวังสมปรารถนาด้วยความรุ่งเรืองนะครับและก็ The Lover นะครับพลังแห่งความรักพลังแห่งความอบอุ่นนะครับ เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับชาวราศีกุมในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังรักของ พ่อแม่นะครับญาติพี่น้องอะไรต่างๆในสังคมครัวเรือนนะครับที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูหรือแม้แต่ใครที่มีคนรักคู่ครองอะไรอยู่ก็ตามนะครับก็ได้รับพลัง มิตรภาพที่ดีความรักที่ดีนะครับเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุน ให้กับชาวราศีกุมนั้นสู่การเติบโตรุ่งเรือง แล้วก็1เหรียญนะครับโอกาสของการได้รับอะไรใหม่ๆที่ดีๆของการเริ่มต้นอะไรที่มีคุณ อาณาค่ามากมายนะครับที่เข้ามาเติมเต็ม บางท่านก็มีโอกาสในการเปลี่ยนบุคลากรที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับบางทีใครที่มีลูกน้องบริวารนะครับก็จะมีการตัดสินใจนะครับเรียกว่าคัดบุคลากรที่แย่ๆที่ไม่มีคุณภาพออกนะครับแล้วก็ รับ เข้ามาเติมเต็มด้วยบุคลากรที่มีคุณภาพที่มีประสิทธิภาพในการที่จะมาเสริมความแข็งแรงแข็งแกร่งหรือในช่วงนี้นะครับท่านมีโอกาสในการที่จะรับโครงการอะไรใหม่ๆที่สำคัญสำคัญนะครับที่มีเข้ามา สู่ความรุ่งเรืองนะครับอาจจะเป็นโครงการที่มีผลประโยชน์เข้ามามากมายโอกาสเป็นโครงการในต่างประเทศได้ด้วยนะครับซึ่งบางคนนั้นที่ผ่านมานะครับอาจจะมีการ จบโครงการอะไรโครงการหนึ่งลงนะครับอย่างโครงการรับเหมาอะไรต่างๆนะครับที่เรียกว่า จบวาระตรงนั้นลงนะครับแล้วก็มี โครงการใหม่เข้ามาให้ท่านได้ดำเนินการสู่เส้นทางของการรุ่งเรืองเฟื่องฟูอาจจะมีถึงในต่างประเทศได้ด้วยนะครับบางทีพอมีการโยกย้ายมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงย้ายทำเลอะไรเกิดขึ้นนะครับพอไพ่ เดทขึ้นมานะครับอาจจะมีการโยกย้ายไป ข้ามน้ำข้ามทะเลไปในต่างประเทศนะครับไป รับโครงการนั้นที่มีผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับเป็นโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่อาจจะใหญ่โตกว่าที่ผ่านมาก็ได้ที่จะสร้างความ อุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ อัศวินถือไม้เท้านะครับ อาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางนะครับช่วงนี้กับการเปลี่ยนแปลง ไปสู่ทำเลที่มีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูหรือช่วงนี้จะมีเรียกว่าหลายๆท่านอาจจะมีการพัฒนาในเรื่องของเชิงความรู้วิชาการอะไรเข้ามานะครับเพื่อมากำจัดอะไรที่เป็น เรียกว่า บางทีพลังความรู้ความสามารถนั้นอาจจะไม่แข็งแรงแข็งแกร่งเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ทำให้ความคิดอะไรบางทีก็ไม่หลากหลายแล้วก็เป็นอริเป็นศัตรูในการที่จะขับเคลื่อนสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองที่ผ่านๆมานะครับก็จะมีบางอย่างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในความสำเร็จในความเจริญรุ่งเรืองหรืออาจจะมีให้ทำให้ตกดาวลงไปบ้างในสถานการณ์ต่างๆนะครับก็จะมีการเสริมพลังด้วยการเรียนรู้อบรมสัมมนาเชิงวิชาการหรือไปศึกษางาน นะครับในต่างสาขาในนอกพื้นที่นะครับเพื่อเป็นการเสริมทักษะไอเดียเข้ามาเสริมพลังในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายความสำเร็จแล้วก็ท่านมีกลยุทธ์ในทิศทางที่ดีที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งราชา ถือเหรียญนะครับ ก็เป็นพลัง ที่จะทำให้ท่านบริหารสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามา อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องหรือใครที่ได้รับพลังเปลี่ยนแปลงจากหุ้นส่วนก็ได้นะครับที่บางทีนั้นเจอกับหุ้นส่วนที่ เรียกว่าไม่แข็งแรงเท่าที่ควรแล้วก็จะมีทำให้เป็นปัญหาได้ก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของหุ้นส่วนก็จะทำให้ท่านมีหุ้นส่วนเข้ามาที่เป็นหุ้นส่วนที่มีพลังแห่งความมั่นคงนะครับเข้ามาเสริมศักยภาพให้ท่านได้รับการเติมเต็มนะครับสู่เส้นทางของการขยับขยายนั่นเองนะครับก็บางที ที่ผ่านๆมาบางทีท่านอาจจะมีพลังของ หุ้นส่วนเงินทุนสนับสนุนไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับแต่ช่วงนี้ท่านก็จะได้รับมาเสริมพลัง นะครับมาเติมเต็มในหุ้นส่วนที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งที่จะทำให้ท่านนั้นขยับขยายนะครับบางท่านที่ผ่านมานั้นบางทีอยากจะ ทำธุรกิจในต่างประเทศหรือมีการติดต่อกับชาวต่างชาติเพื่อร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรให้เกิดขึ้นในกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับและที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้รับผลตอบ สมหวังสมปรารถนา ก็จะได้รับในช่วงนี้นะครับที่เข้ามามีผู้ตัดสินใจเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนที่แข็งแรงแข็งแกร่งมาสนับสนุนมาเป็นพลัง ช่วยดันช่วยขับเคลื่อนนะครับให้ท่านไปสู่การเดินหน้าเติบโตขยายความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมแม้จะเคยมีความมั่นคงอยู่แล้วแต่อาจารย์อยู่ในวงที่ไม่กว้างขวางสักเท่าไหร่แต่ท่านก็จะขยายตัวนะครับให้เดินหน้าเติบโตไปในทิศทางเดิมนะครับ The Emperor ก็มาเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับที่จะบ่งบอกให้ท่านนั้นมีการขยายตัว ในความเติบโตคืบหน้าไปถึงเรียกว่า Go Inter นะครับได้ทำธุรกิจ ร่วมกับชาวต่างชาติหรืออาจจะไปลงทุนทำธุรกิจของตัวเองในต่าง ประเทศนะครับที่จะสร้างความรุ่งเรืองหรือมีโอกาสในเรื่องของการได้รับพิจารณาในตำแหน่งที่ใหญ่ที่โตกว่าเดิมนะครับที่อาจจะเป็นตำแหน่งในต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเชื่อถือให้การไว้วางใจนะครับก็ยื่นโอกาสดีๆกับตำแหน่งใหญ่ๆสำคัญสำคัญเข้ามา ในต่างประเทศนะครับให้ท่านไปรับตำแหน่งบริหารจัดการด้วยคุณภาพด้วยประสิทธิภาพของท่านที่ได้รับการไว้วางใจเชื่อถือนะครับก็เป็นความเติบโตในตำแหน่ง ที่รุ่งเรืองฝ่าเดิมนะครับพอขึ้นมาในเรือนของสุภานะครับสิ่งที่ได้รับที่ดีๆที่เจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมธุรกิจก็มีการขยับขยายที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูมากกว่าเดิมนะครับท่านเป็นผู้มีศักยภาพสูงในการบริหารจัดการราชาถือดาบนะครับที่แก้ไขปัญหาได้แยบยลในทิศทางที่ดี ปัญหายุ่งยากแค่ไหนก็ตามนะครับที่เกินความสามารถของผู้อื่นท่านก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ด้วยความปลอดภัยนะครับก็สร้างความเติบโตสร้างโอกาสของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับ ธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือตำแหน่งใหม่ๆนะครับที่ไปสู่เส้นทางของการมีโชคมีลาภในความสำเร็จในหน้าที่ในอาชีพในธุรกิจของท่านนะครับบางท่านที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็เจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมเป็นการสร้างเส้นทางใหม่ๆทางการเงินที่จะดึงดูดเข้ามาด้วยความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับราชา ถือถ้วยนะครับ ถ้าต้องการในเรื่องของความคิดเห็นในการเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเพื่อสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นนะครับก็ท่านจะได้รับพลังที่ดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้นะครับผู้ที่ ตีโจทย์ปัญหาต่างๆได้ในทางที่ดีก็จะเข้ามาให้เป็นพลังนะครับมาเป็นที่ปรึกษาเป็นคู่คิดที่ดีที่จะให้ท่านได้สู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในทิศทางที่ทำให้ท่านสร้างโอกาสดีๆเกิดขึ้น The Magician กับบทผลสรุปไม่ว่าสถานการณ์อะไรต่างๆนะครับเป็นสถานการณ์ของความวิกฤตท่านจะพลิกให้เป็นโอกาสในทิศทางที่ดีสร้างโอกาสของการเริ่มต้นนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นมาที่เปิดออกมาในเรื่องของการเริ่มต้นตั้งหนึ่งไม้เท้าแล้วก็หนึ่งเหรียญกับการเริ่มต้นที่ดีๆที่จะไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่จะทำให้ท่านดึงดูดเม็ดเงิน เข้ามามากมายนะครับก็เรียกว่าด้วยความเป็น The Magician นั้นนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ท่านมีศักยภาพสูงนะครับในการที่จะสร้างความสำเร็จและก็ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามามากมายไม่ว่าจะเป็นเส้นทาง มั่นคงอยู่แล้วก็ตามหรือเป็นเส้นทางใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การสื่อสารการเจรจาใช้คำพูดวาจาอะไรต่างๆนะครับที่เป็นจุดเด่นทั้ง3ไม้เท้า ก็ด้วยนะครับที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดใช้วาจาการสื่อสารการรีวิวอะไรต่างๆการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านกวักเรียกเงินทรัพย์สินเข้ามาตินแดนไกลนะครับเงินต่างประเทศที่ถูกดึงดูดเข้ามามากมายได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางท่านนะครับก็เป็นโอกาสของความสำเร็จขยายความเติบโตอย่างต่อเนื่องและก็ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับเงินทั้งเส้นทางเก่าเส้นทางใหม่ เข้ามาเติมเต็มด้วยความรุ่งเรืองเฟื่องฟูเงินต่างประเทศเงินในประเทศนะครับที่เข้ามาเติมความเป็น ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ให้สู่กับชาวราศีกุมรุ่งเรืองเฟื่องฟูอย่างมั่นคงนะครับพลังสนับสนุนจากหุ้นส่วนก็แข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีเข้ามาสนับสนุนนะครับมาช่วยผลักดันให้ท่านก้าวสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลไปสู่ต่างประเทศของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับบางท่านเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินนะครับในช่วงนี้ที่จะดึงดูดเข้ามาบางท่านก็ในเรื่องของความมีโชคมีลาภนะครับที่ทำให้ท่านถูกดึงดูดเข้ามาได้ด้วยนะครับในการเสี่ยงดวงอะไรต่างๆนะครับซึ่งบางทีนั้นก็แล้วแต่ระดับพื้นฐานดวงของแต่ละท่านนะครับในการที่จะเสี่ยงดวง นะครับถ้าท่านมีพลัง ในกำลังเสี่ยงนะครับที่พื้นฐานไม่มากมายก็เข้ามาพอชื่นอกชื่นใจให้ท่านได้รับนะครับแต่ถ้าท่านที่มีพลัง ในการเสี่ยงที่มากหน่อยก็มีโอกาสนะครับก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาแต่ว่าในลักษณะของคนพื้นฐาน เสี่ยงดวงไม่มากมายอะไรก็ตามนะครับแต่ที่ได้มาก็ถือว่าเป็นก้อนใหญ่ได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าอย่างคนที่ในระดับเงินร้อยนะครับถ้าเงินพันเงินหมื่นเข้ามาก็ถือว่าเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าระดับเงินพันเงินหมื่นเข้ามาสำหรับคนที่ ในวงเงินระดับเงินหมื่นเงินแสนเช่นกันก็เป็นเพียงเรื่องเล็กๆนะครับไม่ใช่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆสำหรับคนที่มีพื้นฐาน ทางการเงินที่มากมายนะครับก็แล้วแต่ระดับของแต่ละท่านก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามานะครับเส้นทางการเสี่ยงดวงทั้ง The Lover ขึ้นมาแล้วก็1เหรียญขึ้นมานะครับบางคนก็มีโอกาสนะครับในการคว้าแจ็คพอตในต่างประเทศในต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะครับที่ทำให้ท่านนั้น ได้รับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่ทำให้ท่านคว้า ในความมีโชคมีลาภนั้นเข้ามานะครับ ก็สู่เส้นทางของการรุ่งเรืองเฟื่องฟูทางการเงินตั้งไกลก่อนหน้านี้การเงินสู่สภาวะที่ชักหน้าไม่ถึงบ้างอะไรบ้างชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับก็จะได้รับการเติมเต็มทางการเงินนะครับที่ทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทางสังคมทางการเสี่ยงดวงทางอะไรต่างๆหรือบางคนก็ได้รับการ เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้อื่นนะครับที่เข้ามาเติมเต็มในเส้นทางการเงินหรือท่านมีความอุดมสมบูรณ์นะครับในการที่จะไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นได้ด้วยนะครับในการที่จะ เกื้อกูลกับผู้ด้อยโอกาสก็เป็นโอกาสที่ดีที่ท่านมีความ รุ่งเรืองเฟื่องฟูทางการเงินและก็มีโอกาสช่วยเหลือเผื่อแผ่กับผู้อื่นนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับชาวราศีกุมภ์ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับก็จะทำให้หลายๆท่านนะครับมีโอกาสในการที่จะ ออกจากสภาวะของความเป็นโสดได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามา ให้เกิดขึ้นของคนโสดนะครับบางคนก็มีโอกาสพบกับชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับหรือใครที่มีการเดินทางนะครับ ไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ต่างประเทศนะครับก็มีโอกาสเจอความรักความสัมพันธ์ก็มาสร้างความผูกพันในช่วงนี้นะครับแล้วก็บางทีก็จะพบกับคนที่ดูอาจจะมีความต่างนะครับในเรื่องของวัยพบกับคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในความสัมพันธ์ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านครอบครัวมาแล้วนะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันเพื่อ มาช่วย ให้ชาวราศีกุมภ์ได้เติมเต็มได้ช่วยเยียวยานะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวราศีกุมภ์ ซึ่งเป็นชาวราศีกุมเองก่อนหน้านี้นะครับอาจจะเจอสภาวะที่เป็นความรักที่ไม่สมดุลนะครับแล้วก็อาจจะมีการหันหลังให้กันบ้างอะไรบ้างก่อนหน้านี้นะครับก็จะมาเจอรักใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นมาช่วยเยียวยาได้รักที่ดีๆที่จะมาช่วยเยียวยามาช่วยเติมพลังให้เกิดความสมดุลนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าที่จะเข้ามาเริ่มต้นสร้างความผูกพัน ให้เกิดขึ้นมาช่วยเยียวยาซึ่งกันและกันในทิศทางที่ ให้สู่ความสมดุลต่อไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ส่วน บางคนที่ยังไม่เจอความรักความสัมพันธ์นั้นก็ยังต้องโสดต่อไปเช่นกันนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะยังตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้นะครับแล้วก็ยังใช้เวลากับการบริหารการงานการ ธุรกิจต่างๆนะครับสร้างฐานะทางการเงินให้มีความมั่นคง ให้มีความ เป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นในชีวิตนะครับจึงอาจจะไม่มีใส่ใจในเรื่องของความรักหรือบางคนก็เป็นคนนิ่งๆนะครับในเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับความรักไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยกระตือรือร้นนะครับก็อยู่กับความเป็นโสดอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้แม้จะมีสภาวะอะไรก็มากระทบกระเทือน ในความรักความสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะใช้ ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันหรือกัน ที่คบกันอยู่ก็ตามนะครับถ้ามีสภาวะอะไรก็มาทำให้มีการหันหลังอะไรให้กันบ้างนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็จะได้รับการเอื้ออาทรกันในทิศทางที่ดีนะครับที่ใช้เหตุใช้ผลนะครับใช้ ความคำนึงถึงความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลนะครับมั่นคงเดินหน้าเติบโตร่วมกันที่มีความปลอดภัยนะครับก็มีการเติมเต็มนะครับสิ่งที่ขาดตกบกพร่องไป อะไรที่ขาดสมดุลในความรักความสัมพันธ์นะครับก็มาใส่ใจในการที่จะเติมเต็ม พลังแห่งความรู้สึกดีๆเพื่อกำจัดปัญหาต่างๆให้จบสิ้นลงไปนะครับใช้เหตุใช้ผลแล้วก็เสริมเติมด้วย กิจกรรมอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับมีคุณค่าทางจิตใจมีคุณค่าทางทรัพย์สินอะไรก็ตามแต่นะครับที่เข้ามาเสริมเติมเอื้ออาทรซึ่งกันและกันให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลมั่นคงเดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ มีความสุขและก็มั่นคง อย่างเหนียวแน่นต่อไปนั่นเองนะครับบางคู่นะครับบางสภาวะ ในช่วงนี้นะครับอาจจะด้วยภาระหน้าที่นะครับที่มีเข้ามา ทำให้ต้องมีการเดินทางเดินทางกันเกิดขึ้นที่จะมีเข้ามานะครับบางท่านก็บางคู่นะครับอาจมีการต้องแยกต้องห่างกันถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับกับการไปรับหน้าที่รับตำแหน่ง ที่อยู่ในถิ่นแดนไกลนะครับก็จะไม่มีสภาวะของการ เอินห่างเกิดขึ้นนะครับก็ทำให้ขาดสมดุลในการใกล้ชิดนะครับแต่ว่าจะได้รับการเติมเต็มด้วยทางจิตใจนะครับให้มีความสมดุลในทิศทางที่ดีแม้จะอยู่ห่างไกลก็ตามนะครับก็มีการสื่อสารสื่อถึงกันด้วยความรู้สึกที่ดีๆที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันด้วยความห่วงใยด้วยความใส่ใจด้วยความเอื้ออาทรนะครับเรียกว่าขาดสมดุลทางกายที่จะได้ใกล้ชิดนะครับแต่ก็ได้รับการเติมเต็มด้วยความสมดุลทางจิตใจนะครับให้มีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ก็คือได้ภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกุมภ์นะครับในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นมีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีความรักมีความสุข มีครอบครัวที่มั่นคงอบอุ่นนะครับขอบคุณครับ